ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กระผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี ทุกทุกท่านเลยครับที่ เอฟ ซี แล้วก็ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับวันนี้วันที่ หนึ่งนะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็น นิมิตหมายอันดีเป็นโอกาสดีจ่าไหวจะนำพาพี่น้องมาที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ มาชมบรรยากาศการเก็บมะไฟนะครับ ตอนนี้ เก็บปลูกไว้กินก็พอได้กินแล้วครับเพราะว่า กินไม่ทันแล้วพี่น้องจ่าไหวก็จะนำมะไฟนี้ไป ขายไปแจกไปจ่ายพี่น้องเด้อพี่น้องที่ ถ้า เอฟ ซี ทุกท่านสนจิตสนใจที่อยู่ใกล้ๆแถวทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่ร้านเสริมสวยคุณป้อมตรงนั้นเป็นร้านขายผลไม้นะครับ ร้านขายผลไม้ก็มะไฟตัวนี้จะไปอยู่ที่นู่น มีลดมีแลกมีแจกมีแถมนะครับลองไปชิมดูว่ามันหวานมันอร่อยขนาดไหนนะครับ มะไฟทุ่งนาพาฝัน ถ้ามีสารเคมีมี แม้แต่นิดเดียวนะครับ จ่าไหวนะครับ จะให้ถีบเลยครับนะครับ นะครับ ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ จ่าไหวปลูกเองกับมือแล้วก็นะครับ ปลอดปราศจาก สารเคมีนะครับเดี๋ยวไปเก็บกันนะครับวันนี้ นี่พี่น้อง มะไฟนะครับพี่น้อง เหลือจากการกินนะพี่น้องไม่มีใครกินแล้วตอนนี้นะครับพี่น้องก็ไม่อยากจะกินแล้วนะครับจ่าไหวก็จะเก็บไปวางไว้ที่ร้านเสริมสวยคุณป้อมเด้อพี่น้อง อ่ะ หลังจากที่เราปลูก พี่น้อง ปลูกไว้ก็ไว้กินเองนะครับ มัน แจกพี่น้องกิน เหลือกินเราก็เอาไปขายพี่น้องนะเอาไปขายที่ ร้านเสริมสวยคุณป้อมนะครับ หรือว่าอยู่ที่หน้าบ้านจ่าไหวแล้วครับ นะครับหน้าบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้อง ติดตามได้นะครับตอนนี้เขาจะเก็บมะไฟไป เพื่อที่จะ ไปขายไม่อยากขายหรอกครับแต่ว่าไม่มีใครกินแล้วนะพี่น้องเนาะ ลดแลกแจกแถมนะครับ มาเห็นผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ เราปลูกมะไฟปลูกผลไม้เราก็ได้กินตามฤดูกาลมีเงาะต่อไปเราก็จะกินเงาะเรากินทุเรียนนะครับมีทุกที่นะครับมีทุกอย่างที่เราปลูกนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ ขายเลยครับนักเลงพอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บมะไฟไปขายลองดูว่านะครับ ลดแลกแจกแถมพี่น้องโอ้โหดูธรรมชาตินะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาพาฝันฝีมือจ่าไหวพี่น้องเอ้ยนี่ปลูกเองนะครับไม่มีเคมีพี่น้องนี่ไปดู รสชาติ อืมตอนเช้าเลยสุดยอด อืม แซ่บ อร่อยพี่น้องแซ่บหลาย ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับอยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องมาที่อำเภอน้ำเพียงน้ำเกลี้ยงเลยครับกด จี พี เอส มาที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับแล้วก็โทรหาจ่าไหวนะครับรับรองนะครับอยู่ใกล้อำเภอน้ำเกลี้ยงห่างประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงแปดร้อยเมตรนะครับ ในอำเภอน้ำเกลี้ยงมีที่เดียวนะครับ เดินตามรอยพ่อ นะครับ ทำเกษตรนะครับเดินตามรอยพ่อมีที่เดียวนะครับที่อำเภอน้ำเกลี้ยงที่ว่า สุดยอดที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ทุนตัวเองนะครับไม่มีการนะครับ ทางราชการยังไม่ได้เล็งเห็นยังไม่มองเห็นนะครับแต่ว่าจ่าไหวก็ มองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับมองเห็นแล้วนะครับพ่อจ่าไหวทำเองกับมือเดินตามรอยพ่อเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับทำทีละอย่างนะครับทำทีละอย่างนะ ไอ้สำหรับคลิปนี้จ่าไว้ให้ดูแค่มะไฟนะครับมะไฟหวานนะครับ นะครับตอนนี้มองจ่าไว้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้มีต้นหนึ่งที่กำลังติดลูกนะครับแล้วก็จะไว้ปลูกเสริมอีกประมาณ สี่ห้าต้นนะครับมะไฟหวานแค่มะไฟหวานนี่เราก็ขายได้แล้วพี่น้อง การจะขายเราค่อยๆขายค่อยเริ่มๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเราได้ขายแน่นอนนะครับ จ่าไหวยังกลัวเลยครับตอนนี้นะว่า อีกสี่ห้าหกปีจ่าไหวจะรวยจ่าไหวกลัวจ่าไหวรวย แต่ว่า นะครับ การรวยนะ นะครับ อืมสุดยอด แซ่บหลายอืมไฟไฟหวานพี่น้อง อืม สุดยอด อืม แซ่บหลาย หวาน หวานหวานเปรี้ยวมีนิดเดียวแต่ว่าหวานมาก ครับ เดี๋ยววันนี้เก็บมะไฟไปฝากพี่น้องกันนะครับ ถ้าเหลือจากฝากเราก็ขายต่อ เอาไปวางไว้ก็จะมี ขายด้วยชิมด้วยถ้าอร่อยก็กินไปถ้าอร่อยก็เอาไปกินนะครับขายถูกๆครับพี่น้องมาเก็บมะไฟ วิธีเก็บมะไฟง่ายๆนะครับพี่น้องเด้อ เนี่ย จับมาแล้วงัดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อง่าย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 วิธีเก็บมะไฟง่ายๆนะครับ งัดขึ้น นะ เอาไปเลยใส่ นี่พี่น้อง นี่เอา เดี๋ยวไปวางไว้ร้านค้าพี่น้องนี่วันนี้เก็บไปสักประมาณสี่ห้าโลก่อนนะครับลองดูถ้าว่าพี่น้องติดใจหรืออร่อยก็โทรมาที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ นะครับผมยังจะบอกว่า สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้เพราะว่า นะครับเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะนะครับ ผมจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนี่ก็นะครับ ทุนไม่ค่อยมี นะครับ ไม่ค่อยมีทุนแต่ก็ใช้เวลาใช้ความเพียรนะครับ ใช้เวลาใช้ความเพียรเป็นทุนนะครับทำทีละอย่างค่อยๆทำเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ การบางคนบอกว่าอุ้ยท่านมีทุนท่านก็ทำได้สิครับ แต่แต่ ผมบอกได้เลยว่าจ่าไว้ไม่มีทุน แต่จ่าไว้ค่อยๆจ่าไว้ใช้เวลานะครับ ใช้ความเพียรเป็นทุนนะครับ เพราะว่า ไม่มีทุน บางท่าน ที่มีทุนก็จะประสบความสำเร็จเร็วหน่อย แต่บางท่าน อย่างผมไม่มีทุน ผมก็จะประสบความสำเร็จช้า แต่ผมก็ประสบความสำเร็จนะครับทำเกษตรนะครับ ผมในสำหรับคลิปนี้จ่าไว้จะอำลาคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ นะ โอเคนะครับผมบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ